สบายดีสบายดีสบายดีไงสบายดีไอสัตว์คนสวยคนงามบ่งามคือเก่าไปไหนได้เดี๋ยวนี้นะไปเห็ดยังไงคือบ่งามกว่าเก่าไปกินข้าวดิกนข้าวบ่ แม่กินมาเม่าบอกภูบาวคือคอมเมนต์ว่าว่าคือไงตื้อตุ้ยแท้เรว่าผูบาวว่าแต่ทางใดอะไรัมาเป็นล่อเะเปิดไล่เล่าได้ปวเนาไเปิดไล่เล่าได้จเซนี่นะผูบาวว่าเจ้าคือตุ้ยแท้เจ้ากินดิ้ังเพราะว่านะผูบาวก็ได้เปนเตียงเมันถามวมันจบเียกรเด บอกเออฉันคือได้ยินข่าวอ่ะไอ้ยังก็ได้ข่าวดีว่ะคือว่านะคือว่าได้พบสู้พบแฟนบอกว่าในใดพบคนหักบ่ะพบคนหักใหม่ตามประเทศบอกเพราะว่าวันนี้มาเลาวเอ้ยเปอยอยู่ตามเทศบอกอยู่ลาวนี่แหละอยู่ลาวเนี่ยเออผมบอกเล่าเขาเลย บ่อกว่าอันใข่าวดีเพรนาะว่าอันลุกสา้าลาเพ่อนีจะได้่อใหม่เลยเนาะออว่าดีใจบนนางจะได้่อใหม่เอ้ยจมเป้เป้ลาจะได้่อใหม่ลาว่าะเลยอืมไปทอนอันหยาบ่ เบิกหย่าทอนหย่าทอนชั่วงนี้เนาะหย่าขึ้นอืเป็นจะได้จัดเปลด่ยนใจคุบ่าวบอกว่าคนคนนี้น่ะแม่น่ะรีบบอกรู้ว่าทางไหนจังหวัดจังหวัดจังหวัดปิดใจเมื่อก่อนคือบอกเปิดใจเขากันนานเลยบอกกันลาใช่ไใมกาชาทิพมาตั้นานแต่วันนั้นยังเดือนอะไรจะพบกันกับลาฮะก็ใชาทิพย์มาอีกแตเฮิ่งในเราแต่เดือนหนึ่งเดือนสองแม่นคุยกับลาเออพังบอกว่านี้แต่กี้หันยังยังบ่นกล้าเออยังบ่มันใจดีดีมันใจแล้วมันบอก โอ้ยมันใจร้อยนเลยปร์เสริฐรถไปดินะใจแล้วบันนี้ตัวตู้ก้อนกับตู้พายในยุงหมดได้แล้วจบตู้ก้อนเอ้ยเจ้าเตรียมโต้ไปรถเจ้าเจ้าโผล่มากับมัได้บาทนี่ฮะเจ้าเตรียมโต้ฮักล้านเปอร์เซ็สริฐรถแต่คอยอีต้นตู้พายเดี๋ยวนี้จะว่าคลิปต่อไปจะถิ่นทางมันเอื่อยเพลินว่ะ ในไอ้ประตูพายไปลงพื้นสิบประหาเงินสิบมาคอมาแต่งนี่ยนะแต่ว่าผู้นี้ปฏิบัติปฏิบัติธรมมีคนอยู่ในใจอยู่แล้วบานนี้นะปิดสั่มปิดสากสั่มเนะ่ยนะเต็มที kind of ่ตู้าฟเลยเนาะบ้านนี้อกหักตอนเทาบ้านเนาะอกหักตอนเทาป้าโตพังคีเนีะอกหักอีกแล้วเนี่ยอ่า เจ้าชายพาแดงเข้ามาแล้วนางไอ้นี่ก็เสร็จเพิ่นแล้วบัดนี่ยโอ้โอาจาพ่อจังยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ได้เข้ามาเนาะคนมีความฮักเนาะเออเนาะโอ้ยได้ดีเลยดอเอกับบุคิดดไ้เออแบบอารมณ์ดีนะแปลกชุดกันมือนี่ยนะขนาดเขาคอมเมนต์ได้เราก็ยังอารมณ์ดีโฮสต์เราเรายังไม่ใช่เราบริเครียดเลยเนาะ คนมีความห่างวิจิตรอย่างไรเท่าไหร่เนาะคนมีความหักงหำไมชาว่านอะไรคอมเมนต์มากรบโจนมีแต่มวนย่างเดียวมีแต่ความสุขอย่างเดียวเนาะได้ข่าวดีก็อย่าลืมกันนะเยอะบอกสี่อันคาดอันท่านนี้ออกท่านทรงพรรษาเนี่ยบอกเลยทนายอะไรอะนที่โทรษละไรบ้านเนี่ยอันตัวมาเนี่ย บอกพอดโทรหาพิชานเลยโทรหาเอยโทรไปเลยทำอะไเออออกษานี่ยแล้วสีแต่งงาก็บอลืมดอกะสีอันซีมากกันออกพรรษาก่อนนะก็นี่คือยังเขกพรรษาซื้อพอได้นหโดยโอ้ตุกคนไปเดินชนวนประชาไปเชได้โอ้ตุกคนนะบาบอจักงั้นนะฮะเนาะคนนับถือยังนะคาถาคนนับถือเราต้องออกพรรษาก่อนนัแต่ละเอาคือการเอาแต่ เอาเอาเลยอยากเป็นเฮือนเป็นชามเนาะฝ่ไปเอาตัดจินใจเอาคอยเบิ่งมาคักเลยคอยตัดจินใจเอาคอยบ่อยากผิดหวังอีกทำสองฮะถือถือว่าคนนี้เบิ่งคักอะลิมันบ่แม่เบิ่งคักที่ดีใจดันดีใจน้ำใจคักแล้วเอาฮะนนะออกพรรษาก่อนโดยโดยโดยเบิ่งคักแล้วเบิ่งมาแต่เฮิงเลยนะไงยังไม่เคยเห็นหน้ากันชัดๆเลยว่า เคยในอง่ม่เคยให้น้ากองนี่แหละออันเคยมาหากันอยู่บ่อเออบ่อโบเคยบ่เคยหักใกล้ชิ่อนมืออะไรที่นลัเนาะแต่ใช่มาหาเนาะอ่อนมือก่อนบ่เกี่ยวดอกอันคันเหาเข่าใจกันละไรกายังบ่พ่มมาใจมาคอตอนนี้ยังเข่าพันซาอยู่เนาะตอนพันซาก่อนจะให้เป็นมาคอค แต่คนจะมาคลอต่ะว่าออกปัญชากรแม่ออกปัญชากรก็ให้รอไปก่อนคือเอาอะไรอยากเป็นเพื่อนเป็นแฟนอยากจูมกันจ็เผาจนแก่มาช่วยเลี้ยงลูกเนาะอยากถูกเลี้ยงลูกมาหลายเลยคืออยากะเอากคือให้มันสบายใจขนะะโดยอยากเอาให้มีความถูกในใจขนานสบายใจทุกอย่างนะ่คือเขาพร้อมดูแลเฮาอย่าง แต่กระล้มกระเพิร์ลรายละเอียดไล้ไมมาว่าเขามีลูกมีเต้ามีลูกมีร้านอืมเพิ่นกระหักแพงเพิ่นกระหักลายปลาซ้ำลูกเพิ่นลูกข่อยก็คือลูกเพิ่นลนะนะาอ๋อพันธุ์โอเคเลยสำนักพิ่นก็มีลูกแต่ว่าเพิ่นน่ะพิ่นก็มีลูกคือกันยังคนลูกเพิ่นลฮะลูกเพิ่นก็สามสี่คนนี่แหละ่ำชันาะเป็นาะแล้วลูกเพิ่นแล้วเเมียพิ่นเป็นจะได้มียเพิ่นเลิกกันก็มีแต่ตายตายอ๋อเมียตายนี่เทวดาดีแต่ก็คือเมียเลิกกันเนาะวันเราดีและเมียเราตายอยู่กันจนตายเเนนาาะะวดี แมนแมนนี yeah. man, man. Man, uh. mm ่เขาว่าคนหัก hmm. ก uh, okay. ันอยู่กันจนตายเนาะออีกทีหนึ่งคือยืดถึงเองเนาะบอกอีกเลยถือว่าเอกอีกถือกีนแล้วเนาะคนหักกันอยู่กันจนตายเนาะก้อยยังได้แบบนั้นนะก่อยนะคือจิตใจมันนี่ก็คือเบิ่งเขาคักแน่แล้วเขาพร้อมดูแลทุกอย่างนะเออตัดสินใจ แสดงว่าตะเกากรยังใบตัดจินใจนะแสดงใบสั่นในปิดใจขักแน่ต้องมาเนาะปิดใจขักแน่ว่าอใหญ่จะปิดแ็บเลยแมนบอกโบผิวให้พายเขามาเลยแม้แต่อ่าแม่กระส่ากระบห้เข่าหมดตัวหนึ่งกระบห้มีบ่ไหวพอใหญ่ก่อนจะเห็นอะไรเนาะพอใหญ่เอ้ยจะสิ้อบดินพอใหญ่ก่อนเขาว่าจีหาเมียรอสาวสันอยู่ได้ฮันสิเลิกกับชาวสั่นตกลงมาแล้วก็บซิเลิก์กับเอาจ้า เกียม์ไปแล้วลอยล้านเกียร์ไปแล้วบัต้องเงินตันบันวาได้เกียมเมื่อล้ามันคำสามบาทคนหน้าบันวัวบาทดีสิบัวซักกรองน้องสักสิบบัวเธว่าเธอว่าเธอว่าบุญจะบ่ฮอนเงินล้านแล้านโอ้ยบุญก่อนล้านล้านแล้วเนาะบุญบ่ฮอนแล้วไปแต่งกูใหม่ซะนะบุญก่อนบ่ฮอนกึ่ล้าน ลอยล้านแม่ลอยล้านมันลายแม่มันเกินเด้่อยกองบุก้าเอาเด้ลอยล้านมันจะเกินนะนะเราบ้มันเกินเลเวลนะเราบ้างโอ้ยแสดงว่าสองห่าวนี่ถือว่าอกหฮางอย่างใหญ่เลยบาท อันอันนี้อ,อมแม่นอื่นนกโทษฐานชุนม่มพลเขามาสะเพราะว่าเสื้อว่าพุนี่หันคือจีมันครบก็แต่เริ่มเอือสันแล้วเปิดใจแต่ทับอิดมันบอกเลยแต่แพุนี่แล้วเราโทรป๊อบมาใส่รถมันบอกแ,แต่ว่าเล่ากับ อดทนเนาะมีคนมัดใจเวลาชงคนถือว่าคนทำฮองที่เชยญนะคุยแกเงาเนาะเป็นคนแก่เงาก็ถือเป็นคนอยู่ในใจคือคนนี่นะสรรพช่างนาะครับเป็นไม้กันหมาเนาะเป็นไม้กันมาคนอยู่ในใจคือคนนี้บ่มน้มกัาคนในใจแล้วไปแอบจีบคนอื่นเนาะให้เงาให้คนแก่อกหักเสร็จแล้วคนแก่อกหักเสร็จแล้วบาตนี้ค่ะ จักสิบจักสิดินสักดินงออยู่ใช่แล้วเนาะตู้ช่องตู้นี่เต็มที่เลยบาดน Pen ี่ยดูผ้ายันนอนมาหลับอยู่แบบนี้ดูายันนอนมาหลับอยู่ลเออดูผพายันขยันป่ากระฟอกกาแฟขานนี่ไม่ได้ยั้งมุนเราเห็นอะไรวะทางป่ากระฟอม่งมักจองบ่อนะมักจองบ่อะกระฟอกกาแฟนี่แหละกระมักจองมัดสูงเราควาสามารถเห็นยังได้กระฟอกกาแฟ ไปกาแฟหนึ่งที่สิบเปอร์นตาจ้องมาไม่ตั้งใจต่ำเเนาะเราก็ตั้งใจไปหางเงินเนาะตั้งใจมาหางานไปหางเงินว่าโอ้ว่าเขามีคนอยู่ในใจเขาโอ้ยเราคนนี้ว่าสิโบมีเนาะแสดงว่าอันนี้ครบกันมาแต่เฮงแล้วเนาะเออเนาะกับคนนี้เนาะครบกันมาแต่เฮงแล้วลงเงินมาแต่เฮงแล้วกันมาจะโดนแล้วเช่นบปะ ใจว่าจิบบ่ทิมกันบ่เด็นบ่บ่ทิมได้บ่เออบ่ทิมเขาเนี่ยบมีแม่ทิมเย็นตายไปบ่อันนี้ต้องเพลงนี่ต้องม่อมให้ตู้ก้อนกับตู้พายใจว่าจิบบ่ทิมกันใจว่าจิบบ่ทิมกันเนาะใจว่าจิบไปนำกันตลอดไปกูเลยคือถ้าเร็จเลยไปกันบ่ได้บ้าทเนี่ยเนื่องมาจาเฮามาซ่าใช่ไหม ก็โบโทษเนาะเพราะว่าพูดในข่ามาก่อนใค้คนมาก่อนบ่แมนพระเจ้าวาว่ามาที่หลังและดังกว่าเพราะว่าบโบดังข่ามาก่อนแล้วก็ถือว่าผู้นั้นได้อันนี้นะโอกาสมันมีเพียงครั้งเดียวคือเอาอะเอายังมาช่วยตัวกรอปตัวขาย ก็ได้ท้องเท่านี้อกหักนะเอาแล้วบอกให้แต่ว่ากะวัดแล้วเด้อว่าจะผู้เอาตั้งใจว่าคนยเลิกกับผู้อื่นคนอื่นดกยังิาาอยู่ว่า้าันตกลงมือใดเงินล้านยังบ่ได้ยังบ่ได้ยังบ่ได้นั่นน่ะยังบ่ได้ต้องเลยวายังบ่ได้ได้แสดงว่าเกียมเกียมเต็มที่เด้อเนาะยามันางั้นเนาะคนสุดท้ายมนเแม่นบ เขาเอาไปก่อนแม่นบออันนี้แหะบาคุุดท้ายคือไอเจ็บชุดท้ายแหละบ่มีบ่มีภัยสมหวังเนาะมานเนาะเพราะว่าตัวจริงเขามาไปใชเซียวชงเซียวจิตเตะปากกันนี่คือไปจบแล้วปะเนี่ยเอาสานเอาวสานขาหรอกจิตเตะปากก็อีกคือเกาเน่ยได้มากได้ชาติจบจบจบไปก็มีคนในใจเลยเขาเข้ไปเทียงกันแล้วกขบาไปเตะปากกันเลย แช่ไหมว่าดีแต่ตู้พายไปก่อนเนาะมันตู้พายยังอยู่อยู่รถเทียมหาคุมมือคุมมือเลยล้มทั้งยืนล้มทั้งยืนว่ะลมทั้งยืนแลลนเลยใครแทนยังไปแนย่ยนี่ไกลๆแน่กะส<อ>ิล้มแถวนั้นแหละล้มแถวปากกาแฟและทากเต็มแหละถ้ามันขึ้นเ <c oughs> นริ่มฝนใช่ไหมว่ากับคนนี่แหละ ว่าแมนแล้วเนาะเอ่ยเนาะบแมนลกคนนนี้ะคันบเปลี่ยนไปแล้วคันันเพิ่นบเปลี Mercury ่ยนกับคือบเปลี่ยนนะเออแสดงว่าก็ท่านนี่ฮักมันนิี่รันดอนแมนบอกบอกไ่ได้เปลี่ยนไม่ได้แปลงคือว่าถ้าเพิ่นสีนอกใจกับยังบูฮูนะก็สุดแรกแต่ว่าสนาเฮานะแต่ว่านอกใจในกาบริจาคำที่ว่านะ ก็คือว่าแม่นแหละน้ําใจนี่แต่ว่าเอ้ยเอ้ยฉันนี่ฮักเจ้าแฮงเด้อล่ะเนาะอืจักว่าสิเอาคําใด๋ล่ะเนาะว่าเนาะเอ้ยเังเพิ่นนดกว่าเพิ่นกะยอโมาหกินเจ้าเพิ่นกมีหยังฝากมาให้อยู่ว่าเพิ่นอยู่เพิ่นเฮ็ดงานบ่ ปากมาได้วางมันทองคนก็พามาตลอดก็นเขาก็มีบอลอุ่นใจเลยเนาะก็มีบอลสบายใจเนาะอะไรนะใจม่ได้เนาะอี่ยังโคตรเนากแพ่เนาะเลยเนาะยังไงเนาะถึงสิไกลสํารดก็เยอบุญบนว่าคนที่มานำลังประตูจะปากมันว่าบ่มียังถึงเนาะอันนี้แล้วเขาเอื้อว่าคันว่าเขาหมักเขาเนาะเขาต้องสื่อใจเขาไว้แน่เนาะเห็นว่ากัน ปวดแตกประถือก็หมางลำไส้จะมาพิธีเหตุไหนมาสนามขึ้นแสดงว่าเนี่ันนี่ได้ข่าวดีแล้วว่าสิยช้เนาะว่าง่ายๆกันได้ข่าวดีแล้วได้ข่าวดีแล้วทุกคนแสดงว่าคาดคันนี้คือจะมันออกคันสงพันษานเลยแหละเนาะออกคันซาออกคนซานเนี่ยก็คือเสดเริ่มพิธีสู่คอรแล้วว่าสิยช้เนาะงานหมั่นงานคอแหละ ปลาดิฉันเมื่อเอื้อนเขาเลือเขามาูกันตามาพี่เนาะเขามาสูอยู่พี่ก็ดีก็ดีเราจะได้มาไทนาหาแล้วเนาะประตูพายประเทศไทยตอนรควายฮะประตูพายประเทศไทยควายแล้วมาเบียวคับาเบียเบียลูกสาวเปิดเห่งว่าหักบัตจะมาไลยเด้อว่าบ่มีเงินซื้อเบียว่ะ เบียุ่มค่อยักเชียวมาเองซุมขาเชียวเหล่าขาวผมมากินกินพูละสองโบกนี่กรลองเบ้งคอนมันมือบังพอนมันบอมกินแต่เบีย่ข่อยต้มเต้หือว่ารอรุ่นออกภาษาเนาะข่าวดีทุกคน ตอนนี้ก็กำลังเจ้าเบาว่าสชิมาคอแต่ว่ามันบมไดทุกคนเลยเพราะว่ามันเพิ่นนในปวดอยู่แล้วเนาะหาวอยู่แล้วเพิ่นนีเนาะทานนั้นห้าวจนเม็นแบบสัมปาตื่นหน้าใหม่เนาะหึบหุบหุบอยู่แล้วอออันนี้ละคเคเนาะเปลาปะขอยอันอันตื่นน้าเต้นดงดุงดงอยู่แล้วปันมาพ่อน้องใหม่จะชิเป็นอะไรได้ปะขอยเอ้ยชีดีดคือเก่าว่ราเราเป็นยังไงยังว่า แสดงว่ายิ้มเป้ออีเป้อนี่สิได้ข่าวดีเนาะอันนี้เนาะอือโดยขอให้สมวงด้เด้อดดยข่าให้สมวงเออกคิดกะยังให้สมวางเป็นกําลังใจให้แนวใดกดีดยแต่กยังบ่ฮู้าจิตใจเพิ่นเนาะเพิ่นเปลี่ยนใจบ่หรือบ่เปลี่ยนกยังบ่ฮู้นําเพิ่นแต่คือข่อยนี่กคือร้อยหั่นนะอร้อยเลยใจคักแล้วหั่นนะ คือว่าเบิ่งกันมาดนเลยเหมบ่นม่นตัดใจขักแล้ววัาเอากับเพินนะนะแต่เพิ่นสิเว่า่ซื่หมดว่าสิตวสิหลอกบ่พอบ่ว่าบบงเนาะเออเขาบ่เส้ยเนาะแต่อยู่นํากันนะนะแต่ผัวมีอะซะอือยังเลิกกันได้คืนใจํานั่นหลนะโดยแม่นะคณะบุญวาสนาเฮา เป็นเมียปู่กันกันคือสิเป็นเมียปู่กันแม่นๆๆแม่นๆเอฮาือมาําใดเป็นเมียเฮาแล้วก็ยังกกันแม่นเอ้ยแม่นะโอ้แงวจริงๆจังๆกับเพิ่นเนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิจริงกับเฮาําใดเนาะแต่ว่ารอรุ่นกันออกว่าออกานี่เนาะ กบพอนธุอไดพันธล่อได้บ okay. ่เ okay. oh, ็นนะกับว่ากว่าได้เนาะเพิ่นกว่าลอได้อีกเินกัว่าล่อได้กนยังใรอยู่เนาะจ้าพันว่าลอยเจ้าไทมเพนว่าพันว่าลอยคือกรบ่พันธุ์พนกว่าลอยได้เนาะพันธุ์กันยักินใจใส่โอ้อันนี้เป็นคำตรงกันเขาพันธุเหมือนมยคือเจ้ามาคืนหนองลอยคืนน้ำปิดใจ เพิ่อนวันเจ้าเจ้าเช่าซะอันเว้าอันเฮ็ดคลิปโสดนั่นนั่นนี่นะเพิ่นวันนั่นนี่มันบอกให้เจ้าปิดซะเพิ่นว่าเด้อเพิ่นว่าตั้งใจต่อกันกันว่าหักมักกันค่อยว่าเออหักมักกะว่าอยากอยู่นํากันไปนานๆนาดกันหลอกไม่ด้ตัวบ่ลหลอกกันบ่ค่อยก็เคยถามเล่าขนาดการเล่าก็ว่าสิพร้อมดูแลทุกอย่างลูกเต้าก็สิเป็นคือลูกเิคนนละออ๋ก็โอเคน่นโดย คือว่าພັລູກຮົາໄດຮົັກລກດ້ຫາຮົາລກຮົດใจດດນສຶກສາກມາหลายເດືອນหลายອັນນັ້ລ<ม>້ວແມ່หลายດືນຕີບດສກສາມມ່ນ6 7 8ດ<ม><ม>ືອນລ້ มันไป่น้อยได้เห็นเป็นเป็นปีเลยมันเป็นผู้ใหญ่กับคนอายุไรคนน่ะโอ้หันเป็นผู้ใหญ่แล้วเพาะว่เพื่อนกัดตั้งรักด้ผู้หนึ่งแล้วทางใบไปมาเพิ่นกัตั้งรักใบอย่งเพิ่นก็ชื่อว่าเิ่นใหญ่้วเนาะช่อว่จักนะโดยทานทุกพานยังเท่ากับแบบคนหลิงย่างนี้ขั้นสี่โดย คือ <gesch> ว่าเพิ่นสั่งว่าปิดปิดอันนั้นบ่ให้อันนั้นเนาะถือเอาเขาก็ปิดให้มันเพราะว่าเจ้จังซั่นเพิ่นสสิมัักกนนย่าสิบุเชื่อใจเฮาอีกบอกว่าอะง่ายๆกับเพื่อเป็นการหายเราเองเนาะอันนี้พระเจ้าเปิดใจเจ้ากูได้บูชาสิโทมาล้มเจ้าเพราะว่าเออคอยก็มักเจ้าเพราะว่าพัดโบก้ามักแบบ100%หั่นนะอันนี้ครับปิดใจแล้วก็ดีหั่นนะตั้งจิตตั้งใจใส่ ห้มยคัน uhm ว like, ่าเปิดนี่กระตู้ภพยเขาไม่ได้ยังไงเมล้วเล่าก็บบอลนิยมไดนเห็นลังกุ้งเมื่อไหร่เราแหลกไอ้ตุกคอนว่าส้มน๊กไก่ตีตุกคอนว่ากันเอาตู้ภพยดียังนึ่งไปหาเห็ดเราชิเห็ดเห็ดไว้แล้วก้มไปไปชิเราบอกครับตุกคอนเอาตู้ภพยได้อันเฮานี่สิเฮ้าเห็นอกตูดไปสิหรอวะแล้วเฮาว่าตุกอนเนี่ยต้องเห็นดาวเฮาว่า กีไ่ได้กินบเห็ุกคเ็แดาวนะไรังต่อทังเต้น่ัจะผ่านมาตุกคอนเนื้อเห็นแต่ดาวเหรอวะได้กินแกงเห็ดด้วเะบายไปเราอยากกบเราเห็นเล็ดเหรอเห็นเล็ดเราจะเห็นเห็ดเห็นไปจาทุกอย่างแล้วอยู่ในถินเนาะตเราคมยังเราก็เห็นไม่แเนาะ